สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผม ครับคลิปนี้มาพ้อกับแอดช่วงบ่ายๆเย็นๆครับ ตอนนี้ครับบ่าย 3 โมงแลงแล้วครับนะครับบ่าย 3วันที่ 14 สิงหาคม 2566 ครับมื้อนี้นะครับ อีก 2 มื้อครับ ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมนะครับ มื้อนี้มีนัดกับพ่อเซียนเฮียวครับ เขามาหาพ่อเซียนเฮียวอยู่บ้านครับ ชุด 6 หางแตกนะครับ ซึ่งให้มาแล้ว 2 งวด งวดแรกเข่า 62 งวดที่ 2 เข่า 3553 นะครับพ่อเซียนเฮียวนัดมื้อนี้ครับ วันที่ 14 มาเอาได้เลยพ่อเซียนเฮียวจะสรุปชุดฟันให้ 6 หางแตกนะครับ ไปหาอยู่บ้านบ่เห็นบอกว่าพ่อเซียนเฮียวอยู่วัดว่าซั่นครับ แอดก็นำมาฮอดวัดพี้ละครับ ครับนำมาฮอดวัดบ่แน่ใจว่าพ่อเซียนเฮียวเพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่วัดคือกันนี่ครับพูนนะครับ <laughs> งอมๆอยู่พุ่นเดี๋ยวจังไดไปพูดคุยกับพ่อเซียนเฮียวกันนะครับเนาะเพิ่นเตรียมแนวทางมาให้หรือเปล่าก็บ่แน่ใจคือกันครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านครับ อยู่ที่วัดครับ
เสาสากลากเนาะบัดนี้
จังว่า
นี่บ่นำหาบ่พ้อน่ะไปจังซี่บ่
<laughs>
นำหาคักๆนำหามีเมียอยู่นะ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นจังไดมื้อนี้คือมาฮอดพี่มาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้คิดว่าอยากให้แอดมินมาเบิ่งนำกัน เพราะว่าอีหยังกำลังปู่เรากำลังสิเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรม
นี่บ่ครับที่ตั้งเสาอยู่นี่บ่
แม่นเสา24ต้นแล้วก็กำลังนั่น
โอ้ศาลาปฏิบัติธรรมบ่ครับนี่
แม่นเบิ่งกว้างบ่เบิ่งกว้าง
ครับอ๋อที่ว่าพ่อเซียนเฮียวมาอันเทอิฐเทหยังก็เทเสาเทพื้นนี่หยังก็เฮ็ดอยู่นี่บ่ครับ
แม่นเฮ็ดอยู่นี่แหละที่ลงไปก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วมันก็แล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อก่อนวันนี่
ครับ เทเสาแล้วมื้อก่อนนี่
เทเสากับเทอันแท่นอันที่เพิ่นนั่งสันจังหันนะมองแท่นอันนั้นมองนั่นพระ
โอ้
ก็กำลังหาศรัทธาอยู่
ครับไปพ่อย่างพาย่างไปเบิ่งจะเข้าเนี่ยย่างเบิ่งรอบๆจักหน่อย เสาน้องได้จากต้นน่ะนี่สี่
เสา24ต้น
24ต้น
โอ้ยศาลาใหญ่เติบอยู่ตัวนี้
กว้าง
เป็นศาลาปฏิบัติธรรมติพ่อ
แม่น เพิ่นก็ว่าสิ ศาลาปฏิบัติธรรม
เอ้า อันนี้ไปจังไดมาจังไดพ่อคือได้มาเฮ็ดอยู่นี่ครับ
เอาไปบ้านอยู่นี่เนาะ แล้วก็ปู่นี่ก็เป็นหมู่เดียวกันกับผม ปู่เนี่ย
ปู่ที่เพิ่นอยู่วัดนี่
แม่น ผมก็ไปดึงมาแต่พุ้นวัดโนนสัง
โอ้ ไปม่นต์เพิ่นมา
แม่น เทื่อที่แรกนี่เพิ่นเฮ็ดกันนั่นเอง พระประธานเห็นบ่ ห้าองค์
โอ้ ที่พระประธาน อ๋อ ผมถ่ายให้เอฟซีเบิ่งแล้วเมื่อกี้
เอฟซีเบิ่งแล้ว
มาเฮ็ดคู่กัน
ครับ
กับเจ้าอาวาส บัดนี้เจ้าอาวาสเพิ่นป่วยเพิ่นกลับบ้านแล้วก็เลยดึงเรามาเฮ็ดต่อ แต่ตัวนี้เราก็สร้างโครงไว้แล้วนี่
ครับ
เราเทคานไว้แล้ว เราก็เอาเรามาเสริม
เอามาสร้างต่อ
แม่น เอามาสร้างต่อ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่ นี่ที่ว่าเนี่ย เทจากนี้ไป
ครับ เท
กับหิน 60 รถช่วงนี้ เอาเข้ามาบริเวณนี้แหละ
ครับ
ให้บ้านนี่แหละที่ซอยกัน
เลขลับสายโจรเลย ที่ว่าต่างๆ ห้าหกงวดต่อกัน
โอ้ นี่บ่เลขลับสายโจรได้อันนี้บ่
แม่น แม่นเลย
แต่ว่า
เอาแห้งเลย
อ๋อ นี่บ่ นี่บ่
แม่น
เลขลับสายโจรพ่อเซียนเฮียวนะ
แม่น เลขลับสายโจรมาจากนี้เลย
เออ
ก็ค่อยนั่นมา
อันนี้ก็คือกัดได้ไปกับเลขลับสายโจรแน่ แล้วก็มาเฮ็ดมาสร้างนี่
เออ ก็มีญาติโยมคนผู้ศรัทธาน่ะ
ญาติโยมไทบ้านนำ
ไทบ้านนำมาซอยกัน
แล้วก็ เอฟซีทางไกลนำ
แม่น เอฟซี อ๋อ ทั้งสายแก้วเพิ่นก็โอนมาให้เสาหนึ่งบ่
เสาหนึ่ง
ผู้ละเสา ผู้ละท่อนก็ว่าไป
เออ
เหลืออีกหลายอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ยังหลาย
โอ้ย ยังหลาย ยังบ่ทันได้นั่นหัวก็ได้
เออ บ่ทันครึ่ง
10%
ครับ บริเวณนี้
แค่ 10%
เป็นหม่องตั้งพระประธาน
แม่น
ฐานพระประธานจะอยู่ตรงนี้
แม่น
บัดนี้ก็เป็นหม่องนี้สิเป็นฐานนั่ง
ฐานนั่ง
เวลาฉันพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่น
ฉันพร้อม
ภัตตาหาร
ครับ ให้ว่าเป็นศาลาอเนกประสงค์ได้เลยแม่นบ่ครับ
แม่น
อันเดียวกันละ
อันเดียวกัน
ศาลาปฏิบัติธรรม
แม่น
บ่แม่นศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาอันการประเรียน
เออ ศาลา
เออ ศาลาการประเรียน เออ ศาลาการประเรียน หรือว่าจะ
แต่มันก็สิมี คำมันแล้ว มันสิมีหลายๆ อย่างเข้ามาอยู่ เพราะว่าหนึ่งก็สิเฮ็ดตู้
ครับ
ตู้ใส่ของอันโบราณ ให้คนมาเที่ยว
ครับ
นะ วางโครงการไว้กับเพิ่นแล้ว
ครับ
แต่ขอให้มันแล้วจุดนี้ก่อน
แต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ดีครับนี่เนาะ
ใหญ่ แม่น ใหญ่
นี่
ครับ
จังว่าก็เลยเว้ากันเฮ็ดจังได๋เฮา
อ๋อ นี่พ่อเซียนเฮียวก็เลยอยากบอกบุญ
อยากบอกบุญญาติโยม
ครับ บุญอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้บุญมาเอาเด้อจังซี่เนาะ
อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ อีกโดนอยู่
แม่น แม่น ก็สิโดนอยู่ดอก เฮาก็สิเห็นกันโดนนะ
ครับ
จ้า จ้า จ้า
เสาจนว่าขึ้นอันนี้ตั้ง
ฟังเด้อ เลขลับสายโจรนี่ล่ะ
คุณพ่อ
อันนี้วางเดือน 12 นี่ บ่แต่ฝนตก
ปีหนึ่งนี่บ่
บ่ วางเดือน 12 ที่ผ่านมา บ่ฮอดปี ใกล้สิฮอดแล้วล่ะเนาะ เดือน 12 ตั้งไว้
ครับ
จังว่าคำมันนั่นก็ซอยๆกัน
แต่ว่าให้ว่าเฮ็ดไปตามงบประมาณ
แม่นนี่เพิ่นมีงบประมาณหมื่นกว่าบาทกับมาที่เสานี่
ครับ ครับ
16,000 17,000
ครับ
เพิ่นมีศรัทธามากก็เลยมาเฮ็ด
อ๋อ
ที่บ้าน
ครับ ให้ว่ามีทุนมาซ้ำใดก็เฮ็ดซ้ำนั่น
แม่น
ได้เสาต้นหนึ่งกับมาเทต้นหนึ่ง
<laughs> เพิ่นก็เก็บไว้ล่ะเขาได้ต้นหนึงเพิ่นก็ร่วมกันเททีเดียว
อ๋อ
ค่อยเฮ็ดขึ้นไปเนาะ
ครับอ๋ออ๋อ
ค่อยเฮ็ด
แต่ว่าก็ญาติโยมบ้านไกลเรือนเคียงทางไกลนำแล้วก็
แม่นแม่น
ญาติ
ย้ำกาน้อยย้ำกาใหญ่
มันบ่แม่นวัดสร้างใหม่ดอกวัดแต่โบราณอยู่เบิ่ง
ครับ
โอ้วัดโอ้โดน แต่ผมบ่เกิดพุ่น
ครับ
วัดตะโดนอยู่แต่ว่า
เออวัดตะโดนว่ากัน
เพิ่นก็สิบูรณะ
บูรณะ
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 ไปใหม่เรื่อยๆนะ
ครับ
ไปใหม่เรื่อย
เฮ็ดขึ้น คือจังเจ้าอาวาสผู้เพิ่นไปแล้ว
ครับ
เพิ่นป่วยเนี่ยแม่นเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละกับผมนี่ละพานั่นผู้ขี้กันอยู่นี่
ๆ
หลายสิบปี
ครับ ให้ว่าผู้เป็นสร้างผ้าหมู่เฮ็ดกับพ่อเซียนเฮียวนี่ล่ะ
เออก็ผมก็บ่ได้เป็นสร้างอิหยังดอกผมก็จับเล็กๆน้อยๆ
ซอยๆกันนี่ล่ะ
ซอยๆกัน
ครับ
แต่ผู้เป็นสร้างแต่เพิ่นก็เอามาแต่ห่างดอกผู้บ่เอามาแต่ห่าง
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เป็นทางแล้วเพิ่นสร้างมาสองสามหลังแล้วนี่
ครับ ครับ
อยู่ในบริเวณอำเภอน่ะ
ครับ
ก็เลยดึงมาว่าเมื่อสร้างบ้านเฮาเนี่ยเป็นหยังก็เลยวาจั่งซี้
เอาเบิ่งเด้อครับ เบิ่งทางนี้พุ่นนะเด้เบิ่งคักๆพุ่นเสา 24 ต้นนะครับ เอาเดี๋ยวก็คิดว่า โอ้ค่างวดนี้แข็งๆคืองวดวงหนึ่งก็คือจังสองงวดที่ผ่านมานี่บ่โดนเด้พ่อ
งวดนี้นี่ มันสิมีล่างนำงวดนี้
วันนี้มีเลขล่างให้นำ
เออมีเลขล่างให้นำตัดให้
เอาเตรียมมาให้บ่ครับพ่อนี่
เตรียมแล้วเตรียม
เตรียมมาแล้วไปต้นตัวสั่นปะ
เตรียมเลขล่างให้พ่อมื้อ
ครับ
แล้วบ่เราไม่อยู่หรอก
เอาบาดนี้มาเบิ่งตัวเลข ชุดโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนเฮียวพ่อคัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับคัดไปแล้ว
นะครับ คัดไว้ให้ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บาทนี้หกหาง แต่ว่าคือว่างวดนี้มีพิเศษเป็นบ่พอเท่าที่เบิ่งนี่
แม่นมี
แยกให้
แยกให้พร้อมงวดนี้บนหกหางล่างหกหาง
ให้ว่าแยกบนแยกล่างให้เลย
แม่น
เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมานี่จะบ่ได้แยกบนบ่ได้แยกล่าง
บ่หันเจงอันนี้ค่อยไต่เตา
เอาตอนนั้นยังเป็นแบบบ่ทันได้เก่งปานใด
ปีกบ่ทันแข็ง
เบิกว่าแข็ง
บัดนี้ปีกเริ่มสิแข็งแล้วบัดนี้ ค่อยสิแยก
ครับ ตอนแรกเป็นยังเป็นดักแด้ตอนนี้ลอกคราบเป็นแมงกะเบียแล้วครับผม
เริ่มสิบินได้แล้ว
เอาบาดนี้เบิ่งตัวเลขเด้อบาดนี้ ครับ คุณพ่อแยกบนแยกล่างให้นะครับ
อยู่ในบ้านขี่รถเขาปานได้สิลงมันสิเต็มก้อนมันว่า
FC มา
ซี่อยู่ในบ้านนี่แหละ
ครับ
มันสิซื้อบ่ได้
คือประชัดหลัง
ก็มีแต่ลูกหลานนะว่าเขาบอกพะโล้
ครับ มานี่เบิ้งเด้อครับบาทนี่ ใครว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วคลิปนี้นะครับ เลขเด่นนี่คือเด่น4ร่อง8เป็นเลขเด่นคัดจากชุดใหญ่นะหอเนาะ
แม่น
หลัก10นี่คลิปแรกลงหายแล้ว5 6 9รอบนี้มาพอเส้นเหี้ยวมีหลักหน่วยไหน้ำ สูตรใหม่บ่พ่อนี่หลักหน่วยนี่
สูตรใหม่
จากสถิติเฮ็ดย้อนกลับขึ้นไปเพียงไหนพ่อเขาดีบ่
มันก็เข้าอยู่
เขาอยู่เขาดีอยู่
มันเข้ามาสองงวด
2 งวดแล้ว
แม่นสองงวดแล้วก็เลยอยากเข้ามา
นะครับ
ก็เลยมาฟันใส่ตัวนี้เลย เนี่ยเห็นบ่
ครับ
เพราะว่าสูตรใหญ่มันก็ มักอยู่แล้ว
ครับ
หลักห้า
บนพ่อเซียนเฮียว
หลักศูนย์
จับออกมาให้6หาง ล่างก็จับออกมาให้6หางคัดให้แยกเป็นบนเป็นล่าง นะครับตอนนี้ก็ ยับไปยับมาครับเพราะว่านั่งบังแดดครับ เมื่อกี้นี่มันบดเลยบ่เห็นว่าแดดอยู่หม่องใดเนาะ โอ้ยเนาะ04 50 70บัดนี้ตัวแรก0 0 0คือไปอยู่ทางหน้าพ่อ
ใช่00
04นี่ไหมครับ
ตัวนี้มันก็เลี้ยงตาม นี้มัน
อ๋อตามในชุดใหญ่มันป่ะครับ
ตามในชุดใหญ่มัน
อ๋อนี่เบิ้งน้ำผมก็ได้ชุดใหญ่ครับ
ตาม เรียนตามชุดใหญ่
นี่เป็นชุดใหญ่
เนี่ย ว่า00 02นี่มาบ่ได้แล้ว 02คือบ้านมาบ่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ก็มาได้คือ04กับ08
ครับ แต่อย่าลืมนะครับในเราชุดใหญ่นี่มี40นำเด้อนี่ มี 04 40นี่
เนี่ยมัน ส่วนมากมันจะออกตัวกลับนั่นแหละ
040 ครับ
ชุดใหญ่นี่
เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ ชุดนี้ต้องกลับน้ำมันบ่พอ
แม่น
ชุดนี้ต้องกลับน้ำนะครับแต่ว่าแยกบนเป็นบนแยกล่างเป็นล่าง
แยกบนเป็นบนแยกล่างเป็นล่าง
ครับ แยกล่างเป็นล่างเนาะบาทนี้บน มีตัวกันให้ตัวหนึ่งคือ34ครับล่างนี่6หางคือกัน แสดงว่าเน้นหลักหนึ่งมันบ่ครับพ่อ
แม่นล่างนี่มาหนึ่ง เพราะว่า เสื้อสูตรมาใหม่ก็เล่นเน้นหนึ่ง
แสดงว่าเด่นมากๆนี่จับหนึ่งมาทั้งสี่หาง
หนึ่งมาละ
ครับ
วันหนึ่งมา
หนึ่งมาล่าง
แม่น
ครับ
มันก็บ่แน่นอนเนาะที่มันแล่นขึ้นบนก็ยังบ่รู้ว่าแต่คือว่าเปลี่ยนไปบ่ได้อยู่ดอก
ครับ
มันไปมันมาได้ล่ะ
คือว่ามันใจทั้งล่าง
แม่นคือว่ามั่นใจล่าง
ครับ
ศูนย์นี่คือว่าจะมาบน เหมือนว่ามันเกือบ 100% มันแล้ว
ศูนย์มาบน
ศูนย์มาบน
100% ล่างมาบน
ล่าง
ครับเอ้ย
ล่างมาหนึ่ง
ล่างมาบน <laughs> หนึ่งมาล่าง
เออ
โอ้ยเนาะ บ่เป็นอย่างนี้มันแดด
โอ้
แดดเว้าพิษเว้าเถือกอยู่นี่
แดด
ล่างมันสิมาบนอยู่บ่
ศูนย์มาบน
บ่งั้นได้ขึ้นบนซะวะ
หนึ่งมาล่างโอเคครับเอา
สร้างมันหัวขวนเดียว
ว่านี่ แต่ว่าล่างกับโปรเซนเฮียก็มีติดศูนย์มาอยู่ดอกตัวหนึ่ง นะครับติดศูนย์มาอยู่ 08ครับ
งาน ถ้ามันมามันก็มาล่าง แต่เก่ามัน 08
ถ้า08 มานี่จะมาล่างนะครับ
งานจะมาล่าง
บ้านนี้พ่อย่างละหกหางหกหางนี่ ฟันในเพียงพอ มีตัวฟันให้บ่
ตัวฟันเนี่ย
ครับ
มีตัวนี้ กับตัวนี้ที่สิฟัน
งามแท้
โอ้
มักเก้า
แต่ว่าอย่าลืมเด้อถ้าตามสูตรของพ่อเซียนเฮียวครับศูนย์อยู่หลักหน่วยครับ
ฟัน
นะครับแล้วการในล็อกใหญ่ก็มี0440มีทั้งตรงทั้งกลับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับนะครับ0440ฟันสองหางครับบนล่างนี่พ่อป่ะนี่
ล่างนี่มันจะมี นี่18
18
18กับ12ล่าง
ให้ว่า นี่เนาะ8เนาะ
งาน
ครับ
แต่ตามที่จริงนี่ <coughs> ก็ที่ได้ตัดเนี่ยมันเป็นเลขดับ นี่
ตัดอันไหนครับ
ตัด15เนี่ยมัน ล่างมันดับหา
โอ้เอาบ่ตัดก็ได้พ่อบ่ตัดก็ได้ครับ
ก็เลยตาย จังว่า กับบ่เป็นหยัง
ครับเพราะว่า สูตรดับมันกะ
<laughs> คือว่าน่ะ
แมนมันกะ
บ่แน่นอน
ครับมันก็บ่แน่นอนเนาะ
แต่
นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากตัด15ก็ตัดโลดนะครับ
แมนมันจะได้ลดต้นทุน
ให้ตัดเอาโลดมันสิได้ลดนะครับแต่ถ้าออกมา15นี่ก็โอ้ยใครบ่ตัด
แม่นบ่ตัด แม่นบ่ตัดเฮาก็ซื้อเบาลงกว่าหมู่
ครับครับ อย่าลืมด้วยครับกลับครับแต่ว่าแยกบนเป็นบนแยกล่างเป็นล่างอยู่แต่ว่าให้กลับนำ
ให้กลับนำเพราะว่า
นะครับ
นี่แหละคือยัง04มันเป็น40เนี่ยจะมันมาออก40เฮาก็สิเสียใจเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มใหญ่
ครับ ครับ
ตัวเฮาคัดมันสิอยู่ในกลุ่มใหญ่เลยตัวกลับ
ครับเบิ่งพ่อเน้นตัวเลขเด้อ เด่นตัวเด่น4นี่เน้นอยู่ทั้งบน ตัวร่อง8นี่เน้นอยู่ทั้งล่าง นะครับ เน้นอยู่ทางล่าง แสดงว่าพ่อบ่มักตัวเน้นนี้บ่ได้จับมาจากหลักสิบตัวนี้ตัวสันนี่
บ่ได้จับมาจาก
ครับหมายว่าเอาตัวพี่เลย
เอาตัวพี่ตัวมันแน่นอน
เอา ตัวที่มันแน่นอนนี่ให้ว่าเข้าสู่งวด
แม่นเข้าสู่งวด
เลขสองตัวนี้มาทุกงวดนะครับ นี่
ที่เข้าคู่งวดนะ
ครับ
คันวิ่งก็ได้ตัวนี้
ครับวิ่งก็ได้
วิ่งก็ได้สองงวดนะโอ้สองตัว
เอา มุดบอกไปมา15 นาทีแล้ว เอาและสุดท้าย นี่ครับ ชุดเลขฝาก ใช่ละ ไปทั้งนั้นจักหน่อย
อืม
ชุดเลขฝากเด้อครับเด้อ ที่ว่าเพิ่นฝากมาหั่นล่ะครับ เอาให้เบิ้งอีกรอบนึงครับหาเทือมีผู้มัก นะครับ ชุดเลขฝากนี่
นวดว่างหันกระฝากที่บอก
สาม มีครับ แต่ว่า ฝากงวดแรกนี่530เข้าสามตัวตรง
อ่า
งวดแรก
งวดแรกบ่ได้ลง
บ่ได้ลง
บ่ได้ลงงวดแรก
แต่ว่างวดที่สองมา433 434 มันออก
อืม
งวดที่สองนี่งวดที่สาม
453
453
แมนมันออก453นี่งวดที่สามนะครับ
โอ้ที่ว่าเสี้ยนหน่อยสีน้ำสีน้ำนะ
แมนครับ
น้ำหาน้ำหานะ <laughs> อ่า
เอาโอเคครับ บาทนี้ชัดเจนแล้วครับบาทนี้ โอ้ยแดดเบิ่งกล้องกับบ่เห็นหงมันแดดซองนั่งถือแดดให้ ไทบ้านเพิ่นยางไก่มาเพิ่นก็สิ เงือดอยู่เลยเนาะเพิ่นหยังคือพากันนั่งตากแดดก็สิว่า <laughs> เออผมบ่อึดบ่อยาก <laughs> นั่งตากแดด
ห่มแต่ได้เห็นมีแต่ห่มเปื่อยเนาะ โอ้ต้นไม้งาม
<laughs> เอาบ่เป็นหยังแล้วเราเอาจังไดก็มาลุ้นกันน้ำพออีก2มื้อนะครับงวดนี้ก็จังไดก็ขอให้มาอีก นะครับ ขอให้มาอีก
ขอปู่ใหญ่นำ
ครับ
ขอให้เขาทั้งล่างทั้งบน
ขอปู่ใหญ่ได้ปู่เอ้ยสิได้มาเห็นมาสร้าง
ครับ ครับ
ให้ FC
เพิ่
มือ
มาเห็นมาสร้างซอย
นมาเฮ็ดมาสร้างซอย
ครับ
อ่า
เพราะว่ามีแต่ลูกหลานมันก็บ่ไหวเด้
ให้ FC เพิ่นถือหลาย
<laughs> มันนั่นแล้ว
มันนานแล้ว
ๆมันนาน
ครับผม
มันโดน
แล้ว อยากเห็น
โอเคครับผมสั้นกับสีรบกวนพอเส้นเที่ยวเท่านี้เนาะ
อ่า
ครับขอบคุณพ่อหลายๆ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ